สวัสดีครับ สุผู้สุคน มื้อนี้เข้าป่าครับ มื้อนี้เข้าป่า เห็นบ่ครับ ป่าไผ่ ป่าไผ่ครับ มื้อนี้เข้าป่าไผ่ครับพี่น้อง มาหาไม้ไผ่ไปเฮ็ดตอกนะครับ เฮ็ดตอกสั่นหนูนะครับ มาเบิ่งกันครับ มาหาตัดไม้ครับ ตัดไม้ ตัดไม้ ฮะ พุ้น เราไปนำเบิ่งพุ้น โอ้ย เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง นี่แหละครับ ไม้เฮ็ดตอกผม
เออ สวยงาม
สวยงามบ่
นี่ลำหัวหน้า ยังคือนี่ลำ
เบิ่งครับ เบิ่งพุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้น สูงบ่สูง เบิ่งเอาครับ พุ้นน่ะ เป็นได หมู่เจ้าว่า
จะไม้งาม
ๆ มีแต่ลำใหญ่ๆ นะครับ
ตอกกระดังดีเพราะตอก
นี่แหละครับ เขาเอิ้นไม้ไผ่จีน ไม้ไผ่จีนครับ ผมใส่แต่รุ่นนี้ครับ ไม้ไผ่จีนหรือไม้ไผ่ตรงนะครับ นี่ครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเอา ยาวบ่ยาว เบิ่งครับ เบิ่ง จากดินครับนี่ พู้นไล่ขึ้นไปนะครับ พู้น เป็นไงครับ พู้น ยาวบ่ยาว พู้น สูงเสียดฟ้า เป็นไงครับ อุ้ย งามคักนะครับ มาตัดไม้ เบิ่งครับ เบิ่ง พู้น เห็นบ่ครับ พู้น โอ้ย ยาวหนึ่งนะครับ มาตัดไม้ไปเฮ็ดตอกครับพี่น้อง ตัดไม้ ตัดไม้ไผ่นะครับ ซื่อดีบ่ครับ เบิ่งแต่ละขอครับ ยาวเหยียดเหยียดเหยียดเลยนะครับ เบิ่งดู แต่ละขอนะครับ พู้นนะครับ ตัดมื้อนี้สามสี่ลำครับ ตัดลงเรียบร้อยนะครับ เบิ่งลำนี้ครับ เทิงใหญ่เทิงยาวครับ เห็นไหมครับ อันนี้ปลายนะครับนี่ ไล่ขึ้นนะครับ พู้น บานที่นี่เบิ่งครับ เบิ่ง พู้น เอ้ย เหยียดคิงนิ่งครับ พู้นน่ะ ยาวครับ เทิงใหญ่ อันนี้ไม้ไผ่จีนครับ ไม้ไผ่จีนหรือไม้ไผ่ตรงนะครับ คอนี่ศอกกว่าครับพี่น้อง เบิ่งเอาโลด พู้น เห็นบ่ครับ ศอกกว่าเด่น พู้น ยังเหลืออีกฝ่ามือหนึ่งครับ ศอกกว่าๆ นะครับ พู้น เฮ้ย เบิ่งแน่ ยาวครับบ่ครับ เอา เตรียมไว้เฮ็ดตอกสั่นหนูนะครับ ขึ้นรถได้เรียบร้อยแล้ว
วันนี้
เบิ่ง
วันนี้เลยนะ สั่งมาเลย ตอก
พร้อมแล้วครับ พร้อมลุย พร้อมลุย ปีนี้นะครับ สำหรับปีนี้หมดก่อหนึ่งพอดีครับ <laughs> เนี่ยครับ ไม้งามๆ เบิ่งดูครับ ยาวเหยียดเลยพุ้น หมดก่อหนึ่งพอดีครับ ขึ้นรถเรียบร้อยครับ พร้อมออกเดินทางครับ เอา ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อครับ ตอกสั่นหนูครับ เริ่มพร้อมแล้วนะครับ พร้อมกำลังสิเฮ็ดแล้วครับ ไม้แก่ๆ มื้อนี้ไปตัดไม้ไผ่มาครับ เตรียมพร้อมครับ เตรียมพร้อม ตอกสั่นหนูนะครับ ตอกมหัศจรรย์สั่นเรียกหนูนานะครับ นี่ครับ ไม้ก็สิประมาณนี้นะครับ เบิ่งครับ อันนี้เหลาเปลือกออกแล้วนะครับ นะครับ เตรียมพร้อมครับ เตรียมพร้อมพุ่นนะครับ เบิ่งครับ เตรียมพร้อมสำหรับปีนี้ครับ สำหรับปีนี้ผู้ใดสนใจทักมาได้ครับ ตอกมหัศจรรย์สั่นเรียกหนูนานะครับ หรือตอกไม้ไผ่นะครับ อันนี้ก็ตัดไม้ไผ่มาแล้วนะ เรียบร้อยนะครับ เตรียมตัดเป็นคอไว้แล้วนะครับ เตรียมพร้อมนะครับสำหรับฤดูนี้นะครับ ที่จะมาถึงนี้นะครับ ฤดูการล่าที่จะมาถึงนี้นะครับ พร้อมครับ พร้อม